สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับเอ่อผมจะไปเล่นกับตี้นี่นี่นี่ผมเปิดให้ดูก่อนคือเป็นตี้ของ I I Q Ball เนาะก็คือตอนที่เขาอยู่ top top สิบสองนะครับ top สิบสองของของบ้านเขาเลย แล้วก็แต้มตอนนี้เขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แต้ม
You you player one hit or no?
อ่า I I YouTuber YouTuber I I C Mac I C Mac I C M A C YouTube yeah you you follow ไปติดตามให้ผมด้วยแค่นั้นแหละ
Yeah.
อุ้ย
Oh my god.
มีตัว งานเข้าแล้วมันลงก่อนด้วย
Mm.
โอ้ทูตี้ โอ้โห ตึงตึงตึง knock one knock one knock one อืม go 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 knock one knock one knock one knock two knock โอ้โหมาตีมาตี
Good.
โอ้ยต้นเกมมาก็ตึงเลยทุกคน แม่งกี่ตี้เนี่ย เวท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  ไม่ได้แล้วครับ คือมันเยอะไปละ มันเยอะไปละ นี่ไงได้แบบของแท้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับทุกคนผมต้องการที่อยากจะได้เพชรเพิ่มครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าผมจะมาเสี่ยงดวงเล่นๆกันสักหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้เราลองมาหาเว็บสุ่มเพชรกันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บสุ่มเพชร ยี่สิบสี่ Store แล้วนะครับที่เราจะไปสุ่มเพชรกันนะครับก็ต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนที่เราจะทำการสุ่มเพชรเนี่ยครับเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนเนาะก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสามช่องทางครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ True Money ขั้นตอนที่สองคือ True Wallet และสามคือ KBank นะครับเนาะส่วนตัวผมจะเลือกเป็นทางด้านของ True Wallet นะครับกดเติมเงินไปเลยอ่ะก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับนี่ก็จะมีเป็นทางด้านของเบอร์ของ True Wallet ที่เราต้องเติมเข้าไปเนาะแต่ระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องโอนนี่ครับมันจะเตือนอยู่ว่าโอนผ่านแอป True Wallet เท่านั้นนะครับเนาะมาเริ่มกันเลยนี่นะครับผมได้ทำการเติมผ่าน True Wallet ไปแล้วนะครับห้าสิบบาทเนาะส่วนเลขอ้างอิงก็ตามนี้เลยนะครับอ่าผมก็จะมาใส่เลยโอเคนี่เราก็จะได้มาแล้วเห็นไหมยอดก็จะเข้ามาที่เครดิตห้าสิบบาทนะครับเนาะมาเราก็มาอยู่กันหน้านี้อีกทีนะครับก็เข้ามาที่สุ่มเพชร Free Fire เริ่มต้นเพียงแค่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับเข้ามานี่เลยอ่ะมันก็จะมีเลข ยู ไอ ดี ผู้เล่นก็คือ ยู ไอ ดี ทางเราเนาะถ้าเราอยากให้เพชรเข้า ยู ไอ ดี ไหนก็สามารถเอา ยู ไอ ดี นั้นมากรอกได้เลยนะครับเนาะงั้นผมก็จะทำการเอา ยู ไอ ดี ของผมใส่เข้าไปเลยนะครับเรียบร้อยก็กดทำการเข้าสู่ระบบไปนะครับโอเคมาอยู่กันตรงที่หมุน spin แล้วนะครับเนาะไปสุ่มแรกนะครับเริ่มต้นที่กี่เครดิตนะสิบเครดิตนะครับปึ๊บโอเคหมุนเรียบร้อยยังไงครับ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะครั้งแรกได้พันแปดเลยเหรอไปครั้งที่สามเลยครับปึ๊บต่ออีกรอบโอเคครั้งที่สามต่อเลยครับผม ยังไงครับ ปั๊บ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 พันแปดพันแปดพันแปดเออนั่นแหละพันแปดอีกรอบบอกว่าโอ้โหดีนะครับไปน่าจะได้กำไรสุดๆแล้วแหละกำไรแต่รอบแรกแล้วแล้วต่อจากนี้ผมยาวๆเลยครับ ปึ๊บยังไงเฮ้ยเฮ้ยไปเลยครับ ต้องเติมอีกรอบเดี๋ยวต้องเติมอีกรอบมั้งเนี่ยได้ได้ขนาดนี้ต้องต่อแล้วต้องไม่ไม่จบที่ห้าสิบแล้ว โอ้โหครั้งนี้ไม่ได้อะไรนะครับไม่เป็นไรถือว่ามันกำไรแล้วไปเราลองไปดูกันดีว่าเพชรมันเข้า ยู ไอ ดี เราจริงหรือเปล่านี่ครับตอนนี้เพชรผมตอนแรกเท่าไหร่นะห้าพันใช่ไหมครับห้าพันกว่าๆเนาะก็ตอนนี้ก็เป็น หมื่นสองพัน แล้วนะครับมาถ้าใครสนใจที่อยากจะสุ่มเว็บเติมเกมแบบผมนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับเนาะ สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ICMac นะครับมาทุกคนเรามาอยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมจะเอ่อผมจะไปเล่นกับตี้นี่นี่นี่ผมเปิดให้ดูก่อน คือเป็นตี้ของไอไอคิวบอลเนาะก็คือตอนที่เขาอยู่ top top สิบสองนะครับ top สิบสองของของบ้านเขาเลย แล้วก็แต้มตอนนี้เขาอยู่ที่หมื่นสองสี่ร้อยห้าสิบสองแต้มคือมันมันเริ่มมันเริ่มจะเจอตึงแล้วนะครับ เพราะว่าที่ถ้าถ้าจากที่ผมเก็บที่ไทยมา คือแต้มระหว่างเนี้ยระหว่างหมื่นสองก่อนที่จะถึงหมื่นสามเนี่ยคือมันจะเจอเกมที่มันตึง แต่มันยังตึงไม่สุด ถ้าขึ้นหมื่นสามไปเนี่ยมันจะตึงสุดเลย มันจะตึงสุดแล้วขึ้นหมื่นสามสี่ร้อยไปอีกเนี่ยมันจะตึงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้คือมันก็เล่นยากพอสมควรแล้วผมคิดผมว่าผมจะมาแบกผมจะมาแบกแรงบ้านเขาเนาะก็เลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นกับตี้เขาเลยไปโอเคครับ
Go, go, go. Oke, oke.
Oke,
โอเค โอเค
balik lagi bersama Ismet guys.
What
Halo guys, balik lagi bersama Iqbal ya guys. Dan kembali lagi kali ini kita lagi
you you follow me
ICMac ya,
follow me all game all game auto win <laughs>
YouTuber Thailand. Auto win, auto win itu kata itu auto win,
yeah yeah yeah
Auto win.
follow me
<laughs>
auto win auto win
auto win, yes.
Oke, back with me. If
Ih, satu lagi nih, satu lagi nih auto
<laughs> โอเคโอเคแล้วนะไปไปไป let's go let's go
Gas,
let's go
ya back back
โอเค
Aku tak tahu dia ngomong apa.
อ่าไอ Thailand number one number one Thailand number one
Oke, yes, yes, yes.
Oh
yeah yeah
Thailand number one.
iya.
you follow me auto win
Itu ini Oh, oke, oke.
โอเค
Oh,
Oke oke.
iya.
<laughs>
Oh, ikut dia auto ini auto menang.
โอ
Enggak, enggak bukan.
Ya,
Dia tuh ini top Legion satu Thailand goblok.
ฮะ what what Thailand
Enggak.
tapi ke Thailand,
Apa?
Region satu Thailand.
คือผมบอกเขาว่าผมบอกเขาว่า <laughs> แบบประมาณว่าให้ให้ตามผมมาเดี๋ยวผมพาพาแบบพาชนะทุกเกมอะไรแบบเนี้ย <laughs> เออเดี๋ยวผมจะมาแบกเขาด้วยนะหวังว่าเกมนี้ผมกดไปผมจะเจอเกมตึงนะครับเอ้าเพื่อนหลุดไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเนาะว่าจะเจอเกมตึงไหมหวังว่าจะเจอเกมตึงแล้วผมจะได้แบกเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาแบบเดินเกมผมได้เดินอะไรให้ให้เขาได้ที่หนึ่งแล้วให้แบบมัน auto win ไปเลยมาอยู่กันทางด้านของเกาะสวรรค์แล้วนะครับทุกคนซึ่งผมก็จะมาทำการแบก rank บ้านเขาจะใช้คำว่าแบกดีไหมไม่ใช้คำว่าแบกได้บอกคือ ผมจะมานำมาแหละผมจะพาเขาแบบผมจะ mark แต่ละที่แต่ละที่แบบผมจะไปตรงไหนเนาะก็ให้พวกเขาเนี่ยเดินตามผมเนาะก็จะพาแบบพาเขาเอาที่หนึ่งนั่นแหละ
Oh, Ismet Ismet,
เออ วัด
you you player one hit or no?
เอ่อไอไอยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไอ
Ya.
I C Mac I C Mac I C M A C YouTube yeah you you follow ไปติดตามให้ผมด้วยแค่นั้นแหละโปรโมทหน่อย I C M A C
Wih rame, Cok.
ย่า YouTube YouTube อุ้ย
Oh my god.
มีตัวงานเข้าแล้วมันลงก่อนด้วย
Hmm.
โอ้ทูตี้โอ้โหตึงตึงตึงอืมใจเย็นๆพูดยังไงวะพูดไม่เป็นอีก knock one knock one knock one
Iya.
Sakit sakit
Kan- Kena kuan, kena kuan.
โอเคโอเค sakit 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 แปลว่าเจ็บมากนะครับบ้านเขาแป๊บนึงครับผมอ่า wait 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 wait
In kena kuan in high ground.
ใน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 อืม go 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 knock one knock one knock one knock two knock two knock two
Oke.
ไหวปะนะตรงเพื่อนเรา
Di bawah, di bawah, hajar, hajar, hajar.
โอ้ยงานเข้าแล้วครับทุกคนข้างหลังก็รวย
Help, help. Oh my god.
Ah, sinyal.
โอ้มาตีมาตี
Gue.
โอ้ยต้นเกมมาก็ตึงเลยทุกคนแห้งกี่ตี้เนี่ยเวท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 ไม่ได้แล้วครับคือมันเยอะไปละมันเยอะไปละนี่ไงได้แบกของแท้ได้แบกของแท้เกมนี้ sorry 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 sorry
Oh my god.
sorry sorry มันเยอะมันเยอะเกินนะครับทุกคนมันไม่ใช่ตี้เดียวแล้วมันสองตี้ตอนแรกคือสองตี้แล้วมาสามตี้อีก
Oi, oh ya aku udah mati apa belum, Cok?
Udah.
ดีกันเพื่อน
Anjir sinyalku gini banget.
sorry sorry
Ya. Eh,
Ah, dia aku belum mati anjir.
เกมตั้งใจเล่นก่อนครับแต่แต้มพวกเขาลบนะคือแต้มเขาแต่ละคนคือแรงแกนหมดด้วยนะคือแต้มเยอะด้วยนะ <laughs>
Wait, I'm sorry, I'm sorry.
I sorry I sorry อ่าทีทีตี้มันเยอะเกินเมื่อกี้โอ้โหถ้าสองตี้เมื่อกี้คือเราเอาไหวกันอยู่นะตอนแรกคือแบบยิงล้มไปแล้วยิง ล้มไปอีกนะครับแล้วก็
Ya, ayo sinyal, sinyal.
แล้วเหมือนมีมาอีกตี้นึงหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจอะตรงไอ้ข้างบนโกดังอะที่ผมยิงน็อกไว้อะเหมือนมีตี้ใหม่มาอีกนะครับจบเลยทีนี้ ได้แบกแรงของแท้ ถ้าลบถ้าตายตอนนี้น่าลบหนักเนี่ยคือแต้มเขาเห็นปะคือแต้มเขาแบบหมื่นสองนะครับคือเนี่ยมันจะเจอเกมที่แบบเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันเริ่มที่จะตึงมือขึ้นมา เริ่มที่คือเหมือนเหมือนกดเจอพวกประมาณแบบ diamond พวก rank พวกไดพวก ไดแดงอะไรประมาณเนี้ย heroic เจอแล้วก็ช่วงหมื่นหมื่นสามเนี่ยจะเจอพวก rank ประมาณสักสามพันเจ็ดสามพันแปด แล้วถ้าหมื่นหมื่นสามสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยจะเจอแบบพวก rank Grand เหมือนกันด้วยแล้วก็จะเจอพวก พวกที่มันเก็บแต้มอ่ะคือเหมือนเหมือนทั้ง map อ่ะเขาเอามามารวมกันใช่ไหมรวมกันปุ๊บแล้วก็เหมือนทุกคนก็ต้องการที่หนึ่งอ่ะทุกทุกตี้คือต้องการที่หนึ่งหมดก็เลยแบบเกมมันก็เลยเดือดตึงเนาะก็คือทุกตี้ก็จะนั่งแคมป์กันหมดเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องการที่หนึ่งไงเพราะว่าถ้าพลาดมาก็คือลบหนักกันอ่ะก็แต้มแต่ละแต้มแต่ละตี้ก็เยอะกันแต่แต่เหมือนเกมนี้จะเล่นง่ายไหมผมน่าจะยากอยู่แหละเพราะว่าน่าจะตึงอยู่มั้งประมาณ diamond นะครับ แบกแบก rank Grand อินโดนะ ผมจำไม่ได้ว่าแต่ละคน top เท่าไหร่กันบ้างแต่ว่าอ่า ไอ คิว Ball เนี่ยคือ top สิบสองเลยนะบ้านเขาแต้มจะหมื่นสามเนี่ย ไปเดี๋ยวผมนั่ง save ไปแล้วกัน ไอไอไอเบิงไอเบิงบูยะไอเบิงบูยะ ฮัลโหลฮัลโหล
Uh, yo yo.
อ่า
Hai.
ไอ ไอเบิงบูยะ เอ๊ะ <laughs> โอเคโอเคบูยะ
Iya, Boya. Boya, Boya.
อ่าอะไรจ้าอะไรจ้า
You you left kah?
วัด รัดรัดวัดรัด
You live stream
อ่าย่าอ่าไอไอ stream page Facebook Facebook
live stream
อ่า Facebook
or Facebook?
I yes yes ICMac Channel
Halo. Live
Oh,
อ่า
live YouTube,
You YouTube I C M A C ICMac
Mac live YouTube.
heeh.
YouTube ได้ยา
Oh, dia live YouTube.
you you follow you
Ora. Eh.
you you เบิง follow ไปไป
Eh,
follow ให้ด้วย <laughs> ขายของหน่อยยายายา
Raja Raja Raja. Mac
ตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบคนใน map แล้วเดี๋ยวผมจะ ไม่รีบเข้าวงแล้วกันเพราะว่ายาผม เฮ้ยยาผมไม่มีนี่หว่า มีแต่ยาดมสองอันนะครับเดี๋ยวรอวงไปไกลๆเดี๋ยวผมวิ่งนะผมน่าจะวิ่งไปฟาร์มในเคปทาวน์ได้อยู่เพราะว่าวงมันกินเคปทาวน์เนาะ น่าจะพอไปแบบ ฟาร์มได้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมไปเลยดีกว่า ยาผมไม่ค่อยมีด้วย สิบแปดตัวใน map ตอนนี้โอ้ยจะที่หนึ่งได้ไหมเนาะเกมนี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องที่หนึ่งสิ ต้องแบกเพื่อนให้ได้ เอาแต้มเป็นเดิมพันเกมนี้ แกนสี่คน จะมาจบตรงนี้ไม่ได้ เอา มียาไหมเนาะ ทุกคนว่ายาจะเหลือไหม ผมเอาเก็บจากไม่ใส่ ต้องระวังกับระเบิดดีๆด้วยนะเวลาเราขึ้นบ้านขึ้นอะไรแบบนี้ มันจะมีแบบคนที่แบบเขาเล่นแล้วเขาแบบมือบอลแบบ เก็บพวกกับระเบิดมาแล้วก็แปะทิ้งไปเรื่อยอะแล้วเราจะเป็นคนซวยที่ว่าไปเหยียบกับระเบิดพวกเขานี่แหละ มีคนฟาร์มหรือเปล่าเหมือนของจะอยู่ยะ อ่าโอเคมีอันนี้อยู่นะครับ มียาดมให้ผมอยู่ ผมอยากได้ยามากเลยตอนนี้ สิบห้าตัวแล้วครับตอนนี้ในแมป ไม่รีบจุดเป้าหมายเป้าหมายของเราคือที่หนึ่งนะครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าผมจะมา แบกเขาได้ถึงไหนเนาะ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็พยายามทำให้มันติดหนึ่งในสามไว้ก่อนเพราะว่าแต้มมันจะได้ไม่ลบเยอะนะครับ อุ้ยเกาะเต็มเลยแต่ยาไม่มีเอ๊ะ ใครมาหลุดตรงนี้เนี่ย
<laughs> Uh, reflect is perfect.
<laughs> Perfect, perfect. Is reflect.
นี่ เออ perfect เลยนะ
Not cheat,
Mm-mm.
not cheat, not cheat. Is reflect mat.
Your reflect is perfect. Good, good.
โอเค
Good.
thank you
It, it might good.
<laughs>
One hit and pro player one hit.
โอเค
And one pro player one zero.
เฮ้ย อุ้ย อู้ใจอยู่แต่ตุ่ม
Tahu tuh.
ตกใจนึกว่ากับระเบิดเมื่อกี้เลือดไม่เต็มด้วย อยู่บนหัวเนี่ยพูดไม่ทันขาดคำกับระเบิดนะครับอันตรายเห็นไหม
Iya, pakainya katanya.
Personanya udah sama.
ยาผมไม่มีแล้ว I I no med kit no med kit ต้องเข้าวงแล้วครับยาไม่มีแล้วเรา เราเล่นนอกหมอกไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า ผมพยายามวิ่งก่อนวงเนาะเพราะว่าอีกยี่สิบวิวงจะมาละเพราะถ้าวงมาเนี่ยคือ ถ้าวิ่งตามวงเนี่ยมันจะเหนื่อยตรงมันจะยากแล้วคือถ้าเราเจอคนหน้าวงปุ๊บคือเราตายแน่นอนครับยาไม่มีด้วยเนาะแต่ผม เข้าก่อนเลยแล้วกัน โคตาตัวมีตัวไหมเนี่ยสิบสี่ตัวครับทุกคน
Itu
แต่คนก็ไม่ได้แน่นมากนะดูจากอันนี้ละเพราะว่าวงนี้แค่สิบ
raja-raja raja raja
สิบสี่คนนี่ถือว่าไม่แน่นแต่ต้องรอดูเนาะว่าวงวงนี้จบปุ๊บคนมันจะลดอีกเยอะไหมถ้าคือถ้าวงยังถ้าคนยังไม่ลดเยอะเนี่ยคือเราเล่นยากแน่ครับ
raja.
โอ้ยนั่งแคมป์ทั้งเกมเลยไหมล่ะเกมนี้ ว่าจะพาเพื่อนมาอันนี้ผมว่าจะพาเขาลงไอ้ลงสีแล้วก็พามาปั๊ม damage ก่อนนิดหน่อยช่วงต้นเกมแล้วก็ไปนั่งแคมป์ครับ แต่ไม่คิดว่าจะมีตี้ลงมาเยอะขนาดนั้นไง กลายเป็นว่านั่นแหละจบเลยทีนี้
You place place.
<laughs> ตายกันหมดตี้ทีนี้โอ้
Yes. No minus, no minus, please.
มีเน็ตมีเน็ตแปลว่าอะไรวะทุกคนผมไม่รู้อะ แปลว่าอะไรใครรู้ก็
Top, top, top
คอมคอมเมนต์บอกผมด้วย
two, top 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 win, top.
วัด อ่า
Top one, top one.
โอเคโอเค I I เบิง Booyah
Yes.
โอเค Booyah
Good, good, go, go, go.
good good คือก็บอกว่าเอา top หนึ่งเอาที่หนึ่งที่สองที่สามเขาบอกงี้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมเอาที่หนึ่งให้เออ Booyah นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไทยแลนด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสไลมรกุม
Waalaikumsalam.
น่อิสลามพูดมั่วเลย <laughs> ผม พูด
It cinta lu, uh, it, it met you, you Muslim?
อ่า no no I พุทธพุทธ
No.
พุทธ
Oh,
ศาสนาพุทธอ่า
oh.
อ่า number four what your name hello
Bukan, bukan, bukan. Halo, halo.
It, eh, Ismet Ismet.
อ่า what
You you and friend join ke region Indo or
Uh, or
ya for region Indo or sendiri apa?
อ่าพูดอะไรวะ add แฟดเพื่อนอะไรอินโดสักอย่าง
Se- Or, or solo?
โอเคโอเคโอเคไปก่อนแล้วกัน <laughs> พูดอะไรไม่รู้โอเค yes no โอเคอย่างเดียว
Eh, dia ini sama sama temannya apa sendirian ke region Indo?
ห้องที่หนึ่ง แล้ว เก็บ
Gak tahu sih. Bentar, bentar.
อ่า
Sendiri kayaknya.
num- number four what what your name what your name
Number four,
อ่า I I Q ball what what your name
number four is name Iqbal maybe.
baby baby
Itu name name is Iqbal mungkin maybe.
it bell it bell your name it bell
Iqbal, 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 Iqbal ganteng,
อีก
Iqbal.
อิกบาลาโอเค
ganteng,
อิกบาลา
Iqbal ganteng, ganteng.
กันแตงโอ้โหชื่อโคตรยาวเลยบิกกลากันแตง
Yes.
Ismet Ismet.
what
What what what's your name?
อ่า I อ่า I ไปไป my name ไปไป my name ไปวิกลากังกันแตงอะไรนะ <laughs> วิกลากันแตงอะไรบุกลากันแตง
<laughs>
Ismet konten YouTube.
ใครตั้งชื่อให้มันวะเนี่ยโคตรยาวเวลาเพื่อนเรียกเรียกกันยังไงครับเนี่ยกะลากันแตงกัน เหรอ
Ismet kon
Ismet ngomong apa?
ฮะวัดไอเบิงบุยะไอเบิงบุยะ
Ya ya, boya boya.
โอเค
Yes, solo squad is Esila.
โอ้ยวงก็เล่นยากเหลือเกินมันบีบไปแถวนี้เนี่ยแล้วเจ็ดตัวไปอยู่ไหนกันครับเนี่ยไม่ยิงกันเหรอ
Go it mate.
ฮัลโหล
Go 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 it mate go it mate go.
โอเคโอเคเป็นเบิงบุยะ
Yes.
Go go.
Abu ya yes.
บุ ยะเยอะ
Buya buya buya. Semangat.
อ่าไอแบกไอแบกอินโด
Indo.
อ่าไอแบกแบกคุณอะ แบกแบกพวกนายอะเดี๋ยวผมแบกเอง
Semangat semangat. Buya buya. Go.
you follow you follow me follow me all game
Follow.
Iya ya.
auto win อ่า auto win
Yes.
all game
Iya ya.
<laughs> เย่เย่เด้อ
Gila sini kalau dia pakai X delapan ke lompat.
ตรงนี้น่าจะเป็นเศษนะครับเห็นละในตรงนี้หนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ยิงเศษนะครับเอ้ยแต่วงบีบขึ้นไปบ้าน
Ibayain aja.
L อีกโอ้เล่นยากแล้วครับทุกคนคือวงไปหา เขาด้วย
Open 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 open.
โอเคโอ เค
Yes itu open.
no no no
It's open.
รอรอ wait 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 wait
People open. Oke oke.
รอรอไม่รีบไม่รีบเราอย่าเราไต่แรงเราต้องไม่รีบนะพวกอินโดนะจำไว้นะอย่าพยายามไปรีบเปิดเขานะเพราะเปิดไปแล้วเราอยู่นอกวงเปิดไม่ตายเนี่ยเราเล่นไม่ได้นะครับ
Di bentar ya.
เราต้องเล่นด้วยจิตวิญญาณนะไม่ใช่ใช้กำลัง
Yes. Go go go.
โอเคโอเค wait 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 นี่เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็ยิงกันตายเองไม่ต้องรีบ
In back back. In the home.
โอเค
Bentar, bentar dulu jangan dulu.
อยู่ในบ้าน
Fokus fokus.
wait wait อีกคนอยู่ไหนมีระเบิดป่าวะกลัวปลาระเบิดมากเลยครับเหมือนจะคนละตี้ด้วยนะใต้บ้านกับบนบ้านคนละตัวนะครับอย่างละตัวถ้าตี้เดียวกันเขาโถมผมละรอรอ
Good. One one one.
One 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 people.
โอเคโอเคไอเบิงบูยะไอเบิงบูยะ
One. Buya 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 one. Good.
นี่เป็นไงแบกอินโดของจริงเป็นไงไอเบิงบูย่าบอกแล้ว
One.
จะพาที่หนึ่งเอง
Satu satu.
<laughs> ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเนาะก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่านเกือบตลอดนะครับเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย